ลุงเอฮอตมากเลยอ่ะ
ไอ้กวงไอ้เหี้ยมันทำงานอยู่ในกวง
อ๋อ
เพราะมีเธออยู่แค่เพียงตัวใจไปให้ใคร มันทำร้ายกันมากไป หลงทำทุกอย่างอยากให้เธอ ใจมาเห็นใจ แต่ป่วยการทุกที กี่ครั้งขอให้เธออย่าคิดถึงคนอื่น ขอขอเท่าไรไม่มีทาง ครั้งนี้ฉันจะพอเลิกขอทุกอย่าง แต่เรื่องเดียวที่จะขอ ขอแรงเธอให้ไปสักที มันคงดีหากจะลืมรักฉัน ขอแรงเธออย่ามาเห็นกัน เท่านั้นเธอคงจะยอม รักเธอจนเหนื่อยเหนื่อยเกินไปหมดแรงจะแย่งคืน จะมัวฝืนคงไม่ดี ทำให้ลำบากอยากให้เธอ รีบไปไปเสียที ตั้งแต่วันนี้เลย กี่ครั้งขอให้เธออย่าคิดถึงคนอื่น ขอขอเท่าไรไม่มีทาง ครั้งนี้ฉันจะพอเธอขอทุกอย่าง แต่เรื่องเดียวที่จะขอ ขอแรงเธอให้ไปสักที มันคงดีหากจะลืมรักฉัน ขอแรงเธออย่ามาเห็นกัน เท่านั้นเธอคงจะยอม ขอแรงเธอให้ไปสักที มันคงดีหากจะลืมรักฉัน ขอแรงเธออย่ามาเห็นกัน เท่านั้นเธอคงจะยอม
วันนั้นพี่ร้องเพลงอะไรนะ
วันนั้นพี่ร้องอะไรนะที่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 พี่ร้องตามที่บ้านอะ อะไรที่เราผิดคีย์กันอะ
ก็ล้างใจไม่ใช่เหรอไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรนะ
อ๋ออย่าลังเล
อย่าลังเล
ขึ้นยังไงนะ
อยากรู้
อยากรู้จริงๆ
เออนี่ไม่ไม่
อีกเพลงหนึ่งพี่เป๊กก็ลังเล
ไม่ไม่พี่ร้องได้เอ๊ะช่วยหน่อย
อ๋อเหรอ
ไม่ได้
นี่นี่จะขายของกันหรือเปล่าเดี๋ยวไปร้องเพลงอ๋อเหรอ
พี่ขอค่ะขอค่ะ ขอค่ะขายแล้วค่ะขอ
อ่า
เอาเอาลงมาสักเสียงไหม
มันจะจะตรงนี้จะเป็นไงอ่ะอยากรู้เราลงสักหน่อยเนี่ย
ใช่ไหมลุงเอคู่กับพี่เป๊กมาน่ารักมาแล้วพี่เป๊กพี่เป๊กกับลุงเอ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเพลงที่สามพี่เป๊กกับลุงเอ
อ่า อยากรู้แล้วเอาคีย์เดิมคีย์เดิมคีย์เดิม
เอาคีย์เดิมครับ
อยากรู้จริง
เอ๊ะคีย์เดิมเอ๊ะ มีมีมีเนื้อ
ถ้าพี่เป๊กขึ้นมาก็ต้องเพลงนี้แล้ว
โนแน่โนเขากลูจุก จุก มัน
เมื่อกี้เข้าเฟรมอยู่เลย
อยากรู้จริงๆว่ายังมีฉันทำไม เมื่อทั้งใจเธอมีแต่เขา รักปนระแวงก็รังแต่เสียใจเปล่าๆเมื่อความรักเก่าหมดความหมาย หากคุณใจเธอก็คงเจอเขาตามเคยบอกฉันได้เลยถ้าอยากไป
ไม่พี่พี่
หายใจเป็นเธอแต่เธอกลับหายใจเป็นใคร ทำดีเท่าไรไม่เคยเห็น ฉันคงต้องเสียเธอให้คนที่เธอยินยอม
นี่อ่ะเร็ว
ทั้งจิตใจ แหลกลงแล้วรักของฉัน
ทีหลังไว้แก้ว
เพราะเธอทำลายลงท้ายใจคงเจ็บปวดเหลือเกิน อย่าฝืนไปเลยหากไม่ยอมเห็นใจกัน
เจ๋งว่ะ
ปล่อยฉันลืมเธอดีกว่าไหม เมื่อเธอลำเอียงจะยังมีฉันไปทำไม ไปสักไปอย่าลังเล
อันนี้เจ๋งมากนะ
ส่วนลึกในใจ รู้ว่าเธอจะไป อย่าทำเป็นเกรงใจ ปล่อยนานไปเสียเวลาเมื่อมันคือความจริงแค่คำเดียวบอกมา อย่าเล่นละครตบตาเลยเธอ
จริงนะ
ฉันคงต้องเสียเธอให้คนที่เธอยินยอมและเธอก็พร้อมทั้งกายทั้งจิตใจ แหลกลงแล้วรักของฉันเพราะเธอทำลายลงท้ายใจคงเจ็บปวดเหลือเกิน อย่าฝืนไปเลย
<laughs> จบแล้วนะ อ่ะจบอาจารย์จบจบจบ ขอบคุณครับไม่ได้ร้องนานนะครับมันเสียงเสียงเสริมก็ไม่ค่อยมีนะครับ อ่า อ่าโอนลองบ้างโอนลองบ้าง
ไม่หรอก
อะไรนะ อ๋อ
นี่จริงๆอ่ะจริงๆแล้วว่า
เดี๋ยวต้องรอ
จริงๆแล้วมีอีกเพลงหนึ่งที่ลุงเอร้องเพราะมากร้องในวันงานแต่งงานพี่สาวพรหมลิขิต
มาแต่ว่าแต่ว่ามันมีเนื้อ เอามีเหรอ
มีมีเขาไม่มีได้ยังไงอ่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้นยังไงอ่าอ่าเอาสีแล้วนะ พรมพรมพรม
ชัดพา ดนให้มาพบกันทันใดที่อะไรอ่ะ
จีครับจี
ก่อนนี้อยู่กันแสนไกลพรหมลิขิตดลจิต ลงลงลงมาลงหน่อยได้ไหม เอฟ ดีว่า
อ่ะก่อนจะลงมาหน่อย
โอเคโอเค เอานะ F นะเอา F ให้หน่อย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
อธิษฐานค่ะ
สาธุ
ไม่ใช่ มามีอธิษฐานดังๆ
อ๋อไม่ใช่เรานะ
อธิษฐาน ออกมาดังๆได้ไหมคะ
อย่าอย่าอย่า เก็บไว้ในใจนะ
โอเค
เป่าก่อนสิ
Happy birthday to you แล้วก็ต่อ
อ๋อเหรอ Happy birthday to you
เข้า
โอเค
เย้ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคน
กลับมันเกิดจัดเราเกิดสูงมาก
ค่ะ
คือ
มานั่งเลย
ขอบคุณค่ะ มาขอบคุณค่ะ
อายุครบร้อยห้าปีแล้ววันนี้ก็ยังดูสวยมากเลยนะคะคุณธัญญา
นะ
สุดยอดนะ
มันไม่มันไม่มีเสียงร้องแล้วหมดเสียง
นี้ โชว์เฮ้ย
เรื่องอายุเราไม่ต้องพูดถึงกันนะ
อ๋อ
วัยรุ่นวัยรุ่น
พี่เป๊กไปนั่ง
ถ่ายรูปกัน
ไปนั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้เราอยู่เอานั่งข้างๆเออเดี๋ยวเราอยู่เดี๋ยวเราอยู่
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะ
เออเจอเจอแก้วพี่นะ
มามาอยู่ด้วยกัน
อีนางแอนดู
หนึ่งสองสาม
กล้องไหนวะมอง
เอองงไปหมดสื่อไหนคะ
โอเคโอเค
สื่อยุกิ
หนึ่งสองสามอีกรูปนะคะหนึ่งสองสาม โอเคค่ะ
บีบจนเข่าจะแตกกัน
อ่ะจากนี้ไป
ยังไงคะ
หนึ่งสองสาม อ่าหายไปแล้วคนนึงวะ
อ้าว
ใครหายอะ
ใครหายมาแค่นี้
ทำไมอ่ะ
แดนสุดท้าย
ตอนแรกมีใครมากับเราด้วยเหรอคะ
ใครจะร้องเพลง ไม่มีใครร้องเพลงเลยเหรอ
ได้เลยพี่
ขอโทษ
หูบอดเสียงเพี้ยนผิดคีย์ผิดเนื้อ
นี่ไงอ้อนร้องได้
โอ้ยร้องให้ธัญญาเหรอไป
เพลงใหม่ร้องใหม่
เพลงนี้พี่ย่าวันเกิด
อ่าไม่ถือให้ไม่ถือ ไม่ถือให้
อ้นอ้นอย่าร้องมาโชว์ฉันพี่นะขอร้อง
พี่ไม่เคยชวนพี่ไม่เคยมาชวนพี่หรอก
พี่หากูกลัว
โอ้ย โอ้นจะร้องเพลงพระเจ้าตาก
โอ้
ไม่ใช่จะร้องเพลงรักเธอปานจะดมให้หมามี เป็นเพลงที่ไม่ดังแต่ว่าอยากร้องให้พี่ย่าเป็นของขวัญ
อืม
นะ เพลงนี้นะคะไม่ดังเท่าไหร่แต่เป็นเพลงที่น่ารักมากอยากให้ทุกคนร้องให้กับทุกคนที่รักเหมือนคาเฟ่สมัยก่อนมาพอช่วงโซโล่เราพูด ชื่อเพลงรักเธอปานจะดม
เลิศ
ครั้งแรกกันสิครั้งแรกเหมือนกัน เพลงน่ารักอยากให้พี่ยูโก้ได้ฟังแล้วคุณก็โพสแล้วคุณเออคุณนาน่าแล้วคุณ
ผู้ชายอย่างเดียว
แล้วคุณวิกกี้
พูดแต่ชื่อผัวน้อง ข้ามชื่อน้องไปเลย
จะพูดคุณยูโก้ตลอด
ใจคอทำด้วยอะไร
เอาไม่ปิดไฟไหมได้ไงต่อ
เราสรุปยอดนะ
สรุปยอด
สรุปยอดวันนี้นะคะ แบรนด์ที่เข้าร่วมไลฟ์นะคะ ช่วยเหลือภาคใต้ ยี่สิบสาม แบรนด์เป็นเงิน สองแสนสามหมื่น บาทจ้า
อ๋อ
เราสมทบสอบตนะจ๊ะโอนตรงไปเลยค่ะ สองแสนสามหมื่น บาทนะคะสำหรับไลฟ์วันนี้นะคะ
อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญเนาะยี่สิบสามแบรนด์
ถูกต้องค่ะ
บุญวันเกิดด้วยเลยใช่
ใช่เดี๋ยว ยี่สิบเจ็ด มีอีกวันนะคะที่เราจะร่วมกันไลฟ์แล้วก็สมทบทุนช่วยภาคใต้นะคะ
ใช่ เรื่อยๆก่อนในช่วงนี้เพราะว่าหนักหนาอยู่เนาะ
ใช่ใช่ขอบคุณทุกคน
ต้องมี รื้อฟื้นกันอีกเนาะกว่าจะน้ำแห้งต้องมาทำความสะอาด
ใช่ค่ะ
กว่าจะเข้าบ้านได้อีก
ต้องขอบคุณทุกแบรนด์
ใครที่ส่งข้อมูลมานะคะส่งพิกัดว่าอยากให้ไปดูตรงไหนอะไรไงคือเราเก็บข้อมูลอยู่แล้วก็ทยอยส่งแต่ว่าด้วยความที่มันเยอะมากเป็นหมื่นๆบ้านอย่างเงี้ยค่ะเป็นหลายๆเคสเงี้ยแล้วก็แต่เราส่งให้แล้วส่งให้พี่เป๊กแล้วพี่เป๊กก็ทยอยส่งให้ทีมงาน
ใช่ค่ะใช่ ใช่เดี๋ยวยี่สิบเจ็ดนะคะติดตามกันอีกทีนึงนะคะเราจะเริ่มกันตั้งแต่สี่โมงยัง
พ่อยังไม่ได้ร้องเพลงพี่ยูโก้เลย
เดี๋ยวมีปุ๋ยลุงเอ
ให้แม่หน่อยพ่อ
อ๋อเดี๋ยวมีคนมาร้องให้
อ่ะ
ใคร
ไม่บอก
เฮ้ยเซอร์ไพรส์เหรอพ่อ
หรอ
พ่
พ่อนัดไว้กี่โมง นี่มันจะเที่ยงคืนแล้วนะพ่อ เขามาตรงเวลาพ่อพ่อนัดพรุ่งนี้